ดันไป
ไม้ติดไม้ติดครับตรงนี้
ดันไปดันไป
โอ้
เออ ดันไปดันไป
โย
เอาครึ่งรอบพอเดี๋ยวผ่านผ่านรอบครึ่งรอบนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวพี่ไปออกตรงมุมนู้นก็พอนะพอออกมุมนู้นก็พอนะ
ใหญ่หมดแดงเวละเวละ
เออกระทืบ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 ไปเลยไปเลย พี่มวลข้ามไปเข็นข้ามไปก่อนแล้วก็ปั่นเออตรงนั้นแหละ เอาเลยขึ้นไปเลย